อยู่ๆก็มาหวานใส่ เอาอกเอาใจกับฉัน มาออดมาอ้อนอย่างนั้นฉันรู้ว่ามันยังไงยังไงอยู่นะ เปิดปากก็เห็นลิ้นไก่ ต้องการอะไรหรือเปล่า ทำเป็นมายิงมุกเก่าฉันว่าฉันเดาใจเธอไม่ผิดนะ มาทำแบบนี้ดูไม่น่าไว้ใจเธอต้องการอะไรจากฉันเท่าที่เห็นก็คงพอรู้ทันเธอมีแผนการ แววตามันฟ้อง รู้นะ ฉันรู้นะ ว่าเธอคิดอะไรอยู่ แววตามีเลขยังไงหัวใจคิดอะไรอยู่ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอยู่กับร้าน Your Guitar Shop นะครับขายเครื่องดนตรีและอุปกรณ์เครื่องดนตรีนะครับวันนี้จะมารีวิวเป็นตู้แอมป์กีตาร์นะครับผม Mr.7 นะครับ GA-15 USB นะครับผม เมื่อสักครู่ก็ได้เชื่อมต่อบลูทูธนะครับกับมือถือนะครับแล้วก็ เล่นกีตาร์ตามนะครับผม อันนี้ใช้มือถืออัดเพียวๆนะครับผมไม่ได้ผ่าน เครื่องอัดหรือใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเป็นเสียงคลีนนะครับ โอเค ที่เหลือลูกค้าก็ปรับได้นะครับก็เดี๋ยวผมแนะนำเลยเนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็นแผงควบคุมในเรื่องของ Bluetooth FM USB AUX นะครับผมแล้วก็มีรีโมทให้ด้วยนะครับนี่ครับหน้าตารีโมท เป็นอย่างนี้ครับผม รีโมทเอาไว้ควบคุมแผงวงจรตรงนี้นะครับมีฐานให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีคู่มือการใช้งานให้นะครับแล้วก็ ช่องแรกนะครับจะเสียบไมโครโฟนก็ได้หรือจะเสียบกีตาร์ก็ได้นะครับแต่ว่าช่องที่2นะครับอันนี้จะทำหน้าที่เสียบกีตาร์ไฟฟ้าเนาะ คือเสียบปุ๊บก็สามารถปรับเสียงแตกตรงนี้ได้ด้วยนะครับผมมีเอฟเฟกในตัวนะครับปรับเบสปรับเสียงแหลมอะไรก็ลองไปเล่นดูนะครับอันนี้ก็เป็น เสียบหูฟังได้นะครับแต่ต้องใช้หัวแปลงนะครับเป็นแจ็คใหญ่นะครับผม ก็ไม่มีอะไรครับคร่าวๆ เดี๋ยวผมลองเป็นเสียง clean นะครับผมเป็นตีคอร์ดบ้างนะครับ ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวเป็นเสียงแตกบ้างนะครับว่าประมาณไหนนะครับผม อันนี้มารีวิวคร่าวๆนะครับผม โอ้สะใจมากครับผม คร่าวๆเนาะก็ฝากไว้ด้วยนะครับกับแอมป์ Mr.7 15 วัตต์นะครับผมGA15 USB นะครับก็เดี๋ยวทิ้งท้ายนะครับผมจะเปิดจังหวะในมือถือนะครับจากช่อง YouTube เนาะแล้วก็ จะเล่นเป็นเสียงแตกแล้วกันเนาะนิ่มๆตามไปนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
HiQ One Plus Super Gold.
นี่นะครับผมเปิดผ่านมือถืออันนี้นะครับผม